วันนี้รู้ข่าวนะคะ เศร้าใจมากเลยเนาะ โอ้ย ใจคอไม่ดี ขนาดเป็นคนที่เราเคยรู้จักนะเราก็ยังใจหายขนาดนี้เนาะ คนที่เป็นพ่อเป็นแม่นะคะ จะขนาดไหน เราก็ได้แต่ไปทำบุญเนาะ ขอบคุณ FC ทั้งหนึ่งท่านนะคะ วันนี้เปลี่ยนแล้วนะคะ ว่าคุณลุงคุณป้าจะไปทำบุญนะคะ แต่มีพระมาบิณฑบาตอยู่ที่ข้างนอกนี่เนาะ ก็เลย ไม่ได้ไปนะคะ ขอบคุณ FC 2ท่านนะคะ1ไลค์นะคะ เข้ามาให้กำลังใจแม่เจ้ยนะคะ ขึ้นไลฟ์อีกรอบนะคะ เพราะว่าตอนนี้เวลายังเหลือเนาะไม่ได้ทำอะไรแล้วก็เปิดสปริงเกอร์นี่นะคะ สายน้ำเปิดสปริงเกอร์ไว้นะคะ เพราะว่าน้ำหน้าแล้งมันน้อยนะคะ ก็เลยใช้แบบนี่นะคะรถแบบสปริงเกอร์นี่แหละค่ะ มันพอได้ชุ่มเนาะ เพราะว่าต้นไม้นะคะใบหญ้าที่นี่ก็สวยแล้ว
อันนี้คือเสาสำรองของเรานะ เออผมก็จะทวงอยู่ มันเหมือน
เดี๋ยวไปดูนะคะว่าป้าแตนนะคะให้ทำอะไร
ต้องเสา มันต้องมีไฟ ดอกกระโดนใส่ก่อน
โอ้
เสาล่อฟ้าของเรา เอาไว้ให้เขาไปเล่น
ก็น่าจะไปละป้าแบบ
คลิปนี้คงจะมีคนไปเล่นแล้วเสาล่อฟ้าป้าแตน